สวัสดีครับเพื่อนๆผมโอมจากริมเลซูไบเช่นเคยนะครับผม อี พี นี้ผมพามาพบกับเจ้าดำดุนะครับ รถคันนี้เป็น CBR ห้าร้อย อาร์ ปี สองพันสิบเจ็ด และอย่างบอกเลยว่ารถคันนี้ใครได้ไปอ่ะผมว่าคุ้มมากเพราะว่า หนึ่ง ได้รถที่เป็นเจ้าของมือเดียวแท้ๆนะครับ แล้วก็มีกุญแจสองดอกนะครับ มีคู่มือ เอ่อ ว่าง่ายคือมีมาให้เหมือนรถที่ออกใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ แล้วก็ รถของเรานะครับ เวลาออกจากที่นี่เราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกครั้งนะครับผม แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องหลังการขายด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็ รถคันนี้ใช้เงินออกรถอยู่เพียง แปดพัน นะครับสำหรับคนมีเครดิตนะครับ ถ้าไม่มีเครดิตก็อาจจะโดนขยับขึ้นมานะครับผม ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดเอาไว้ให้นะครับ รถคันนี้เป็น CBR ห้าร้อย อาร์ รถมือเดียวแท้ทรู รถคันนี้ของแต่งเยอะนะ ผมบอกเลยว่าของแต่งเยอะสวย มีอะไรอะไรจุกจิกเยอะนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นรถมือเดียว รถบ้าน ราคาไม่แพง รถคันนี้มีอะไรบ้าง พามาดูกันนะครับ ดูคันนี้นะครับผม รถคันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นรถบ้านแท้ทรูมือเดียวนะครับ แล้วก็รถสวยมากนะ การันตีไม่มีล้มชนนะครับ แล้วก็ ทรงที่เขาใส่มาเนี่ยมันก็ ดุเท่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับผม โอเค ผมมาไล่ให้ดูว่าทั้งคันเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มจากด้านหน้านะ ก็จะมีชิวแต่งนะครับ เป็นชิวแต่ง ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ชิวแต่งเนี้ยดังอยู่ แล้วก็มีไฟหน้าแรปสีมานะครับ มีตัว เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ แต่ผมว่ามันสวยอะ่ะ มันเหมือนกับ เป็นสปอยเลอร์ดักลมนะครับ แล้วก็มีครีบดักลมโคโซ่ด้วยนะ มีครีบดักลมนะครับ แล้วก็ยางหน้านะครับ ยางหน้าเนี่ยเป็น Pirelli Rosso Diablo นะครับผม ยางเนี่ยดอกเต็มๆอยู่เลยนะครับ บอกที่บอกว่า ได้ไปอ่ะคุ้มอ่ะ แล้วก็มีนี่ที่ผมเห็นก็จะมีตัวกันหม้อน้ำอยู่ด้านในด้วยนะ กันหม้อน้ำไม่ให้เรารถเรามีปัญหาเวลาขี่ทางไกลนะครับเผื่อหินอะไรดีดเข้าไปใต้หม้อน้ำก็จะได้ไม่เสียหายนะครับ แล้วก็มีกันเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่นักแข่งเขาใช้กันนะครับ ก็คือเป็นกันการล้มกันเกี่ยวไอ้กันล้มของก้านเบรกอ่าเวลาเฉี่ยวชนอะไรก็จะมีตัวโปรเทคของตัวก้านเบรกให้นะครับ มาเรามาดู แล้วก็นี่มีคาร์บอน คาร์บอนกันรอยพวกกุญจงกุญแจนะครับ แล้วก็มีตัววัดโวลต์ มีวัดโวลต์ให้ ไอตัวมาไอเนี้ยเป็นกระปุกสวยๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ผูกกับอะไร แล้วก็ฝั่งซ้ายก็มีนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะมี อ่าที่ตัวกัน ตัวกันเบรกนะครับ ฝั่งซ้ายก็มีนะ นี่ แล้วก็จะมีอ่านี่ตัวกันรอยถัง กันรอยถังกันหัวเข็มขัด อันนี้เป็นของ standard ที่รถทั่วไปควรจะมี แล้วก็มีกันขาหนีบ เวลาหนีบถังเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะหนึบๆหน่อยนะครับทำให้เราสามารถหนีบรถได้เต็มที่ ถัดมา ก็อันนี้เป็นไอ้สีสีที่น็อตเนี่ยเป็นตัวเคลือบนะ ก็คือเป็นตัวครอบสามารถแกะออกได้ถ้าไม่ชอบนะครับ นี่ทีเด็ด นี่คือ Quick Shifter ก็คือเราสามารถขับรถโดยที่เข้าเกียร์ได้เลยโดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ Quick Shifter นี่ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่มีประโยชน์ต่อรถค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ขี่ในกรุงเทพหรือขี่ทางไกลก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่บอกว่ายางเนี่ยโหโคตรคุ้มใครได้ไปเนี่ย คือต้องบอกว่า Pirelli เนี่ยมันเป็นตัวท็อปของแบรนด์ยางอยู่แล้ว เพราะเป็นยางจากอิตาลีนะครับ เนี่ยดูดิ หินเหินติดหมดคราบอะไรมันเอามาหมดเลยว่าง่ายคือยางมันเหนียวนะครับ เป็น Rosso ทู Debo Rosso ทู นะครับ Debo Rosso ทู ยางนี่เต็มๆเลยนะครับ เบอร์ร้อยหกสิบนะครับ เห็นไหม ดอกนี่คือแบบได้ไปคุ้มอะ Debo Rosso ทู เบอร์ร้อยหกสิบ หกสิบ หนึ่งหกศูนย์หกศูนย์นะครับ นี่ถัดมานะครับก็จะมีป้ายพับนะครับ ใส่ป้ายพับทะเบียนไว้ด้านหลังนะ สามารถพับป้ายเก็บไว้ แต่นี้ผมไม่ได้ใส่ และท่อนะครับ ก็มีบางท่อที่เป็นไทเทเนียมนะครับ บางท่อไทเทเนียม และปลายท่อเป็นทรงออสตินเรซซิ่ง จับจับเจ๋วเจ๋ว แล้วก็ตัวแข้งเครื่องบอกได้เลยว่ารอยไม่มี ไม่มีรอยใด ไม่เคยล้มแปะใดๆทั้งสิ้นอุบัติเหตุทั้งหมดไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้า CBR ห้าร้อยอาร์ นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าคนมีเครดิตก็ ออกรถจบอยู่แค่ประมาณ แปดพัน นะครับ ไม่มีเครดิตก็จะเป็นหมื่นนิดๆนะ หมื่นนิดๆผ่อนอยู่แค่ สามพัน กว่าบาทเพียงเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงท่อหน่อย พอหอมปากหอมคอ โอเคครับผมก็จบไปกับเจ้า CBR ห้าร้อยอาร์ นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อโอมได้ตามที่อยู่เบอร์ด้านล่างนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าราคาไม่แพงและรถคันนี้คุณคุ้มมาก ตรงที่ว่าคุณได้รถใหม่ เหมือนได้รถใหม่อ่ะ เพราะว่าเป็นรถมือเดียวและไม่เคยล้มไม่เคยชนการันตีนะครับ ถ้าล้มชนนี่ผมซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับผม กุญแจสองดอกบุ๊กคู่มือครบนะครับ คันนี้ใครได้ไปสวย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้อัตราเร่งอัตราวิ่งเป็นยังไง ดูคลิปต่อจากนี้นะครับผมว่ารถรุ่นนี้วิ่งดีแค่ไหน ตามไปดูกันต่อนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับผม แล้วก็ใครชอบนะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โอมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวรถต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วก็ โอเค ไปจริงๆแล้ว สวัสดีนะครับผม
Sean on the beat.